OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาอัพค่าพลัง Lionel Messi นะครับผม Lionel Messi และผมไอตัวก่อนผมก็มีนะ ไอดีเนี้ย ตัวก่อนก็มีแต่ไม่ได้อัพนะครับผม มา ไอ ดี นี้ เวอร์ชันนี้เป็นกองหน้าที่ โอ้พอดีเป๊ะ เป็นกองหน้าที่หาช่องดี น่าจะหาช่องหาช่องดีสุดอะนะหาช่องเก้าแปดเลยนะ หาช่องอะถือว่าดีจัดนะครับผมก็มีทีเด็ดแต่ละตัวมันก็มีทีเด็ดของมันนะฮะโอเค จบสกอร์แปดนะจบสกอร์แปดอุ้ยคมนะ นี่ของจริงครองบอลสี่ครองบอลไม่ได้เน้นมากนะเด็กแปดเด็กคือจะเต็มนะเพราะว่าเป็นตัวที่หาช่องดีนะสิบสองเด็กสิบสองสินะโลเวอร์โลเวอร์โลเวอร์ห้าโลเวอร์ห้าโอ้แต่ได้ speed ต้นเยอะนะฮะ aerial สี่เฮ้ยรำนี้มีกระโดดวะโดดหม่งปะเนี่ยโดดหม่งปะเนี่ยโออได้เก้าหกนะครับผม confirm ไม่ต้องคิดเยอะเฮ้ยเก้าเก้าอืมนึกว่าจะขึ้นร้อยก็นึกก็นึกว่าจะขึ้นร้อยเก้าเก้าถ้าถ้ามีโค้ด boost ก็ไม่แน่ถ้ามีโค้ด boost ก็ไม่แน่นะครับผม boost speed ต้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่นะครับผมโอเคไมอามี่นะครับผมเท้าซ้ายเป็นกองหน้านะเวอร์ชันนี้สไตล์ deep พักบอลนะฮะเกมรุกเก้าแปดถือว่าเยอะมากเลยนะนะสำหรับเมสซี่เนี่ยเกมรุกเก้าแปดบอลโทรแปดแปดเลี้ยงบอลไปหลงและบอลกับตัวแปดเก้าครองบอลไม่ค่อยได้เน้นก็เน้นเน้นยิงกับเน้นหาช่องโดยเฉพาะเวอร์ชันนี้นะฮะโอเคจบสกอร์เก้าห้ารู้ตั้งเตะเก้าแปดความโค้งเก้าเจ็ดเชี่ยฟรีคิกต้องมาแล้วไหมนะฮะอือ speed ต้นดี balance เก้าเก้านะนะ balance เก้าเก้านะเชี่ยนะฮะเมสซี่ยังโหดเหมือนเดิมนะแต่ตัวฟรีเยอะไปหน่อยแต่ตัวฟรีก็จะอยู่ประมาณนี้แหละเก้าเก้าไม่เกินนี้นะส่วนตัวที่ใช้ทองเปิดก็ร้อยร้อยหนึ่งนะถ้ามาเป็นแบบแพ็ค booster สีม่วงก็ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกนะแต่ตัวร้อยแต่ตัว booster สีม่วงอ่ะมันเทพอยู่แล้วนะมันครบอ่ะมันครบนะครับผมโอเค deep skill เหรอมีปั่นโค้งเหมือนเดิมยิงลูกฮุกยิงไกลนะครับผมไทยบอลทะลุช่องกับตันเพิ่ม skill ได้ด้วยนะฮะเวอร์ชันนี้โอเคก็ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับอัพค่าพลัง Lionel Messi นะตัวฟรีของ Argentina นะฮะก็ประมาณนี้ละกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้เป็นแล้วบ๊ายบาย Let's